สวัสดีครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับพี่ชายนะหรือว่าทีมงานนะครับนกกรงหัวจุกนะครับอลินดาฟาร์มอาเซียนนะ เพื่อนๆหลายคนนะที่ เล่นเฟซนะครับก็น่าจะได้ข่าวนะครับของอลินดานะเป็นฟาร์ม ที่มีชื่อเสียงฟาร์มหนึ่งนะครับของ นครบ้านเรานะครับ ที่ เป็นการสูญเสียนะครับเป็นฝันร้ายนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะแล้วก็จะมาลงลึกรายละเอียด ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับสวัสดีครับกา วันนี้นะครับ มาพบกับรายการแบทแต่ละวันนะครับนะเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่ที่บางกันนะครับมา เที่ยว ที พี เอ็กซ์ นะครับอ่ะที พี เอ็กซ์ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่ะการก่อนอื่นนะครับนะการตอนนี้ก็ ให้พีเอ็กซ์แนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครูเอกนาคอนซี่นะครับ หรือว่าอารินดาอาเซียนฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มนก ก็จะตั้งมาซ่องซ่องปีกว่าแล้วนะครับ
อืม
แต่ก่อนหน้าที่จะ มาเป็นฟาร์มนะครับก็เป็นพวกที่พ่อค้าที่จับนกมาขายเรื่อยๆนะครับหมุนเวียนนกจากคนนู้นไปคนนี้ไป บางที่เราก็ สร้างเราเดินสร้าง story ตัวเองขึ้นมาจากการที่ว่าเราเป็นหนังขัดนกเล็กๆน้อยๆในลาดเค้กนะ
ร้านเด็กนี่อยู่อยู่ในไม่ไม่ไม่ได้อยู่นี่ใช่ไหม
ตอน ตอนนั้นทีเละอยู่ในเมือง
อ๋อในเมืองนคร
นะครับ ครับอยู่ในเมืองนครงั้นเลยก็เหมือนที่บอกว่า ไปจับนกมาเรื่อยๆจากร้านนู้นร้านนี้ทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัว
มาปัน
มาปันเมื่อเพื่อก็มาทำทำคลิปวันเดียวเลยก็ลงลงแบงค์ไปเลย
ก็ฟิว ฟิวก็ประมาณโบเซียนปลานะเมื่อเซียนเซียนแต่กลายเป็นว่าแต่จับจับตรงโน้นมานั่นไปปล่อยนั่นอ่าฟิวแบบนี้นะครับ
มันกับ มัน ครับ
ซึ่ง พอเล่นตั้งแต่มันปันซื้อเป็นไปเป็นตีมาได้จบนกได้มาทำฟาร์มได้มา
อันจริงแล้วนก
นั่นแบบนี้
นกขุนก็จุกพวกเองอายุสามสิบห้านะครับก็เล่นนกอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นหมอหนึ่ง
อ่า หมอนึง
หมอหนึ่งก็ติดว่าเป็น อย่างอย่างยี่สิบปีเลย
อ่าคือจบ
ยี่สิบปีครับก็ที่บ้านมีนกขุนก็จุกไม่เคยคาด
อ๋อคือพอพอก็เลี้ยงมาเร็วประมาณนั้นเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
คือเรื่องไงว่าเติบโตมากับนกกรงหัวจุก
ซึ่ง มัน มันกับมันซึมซับมาเรื่อยๆ
อืม
นะครับมันซึมซับมาเรื่อยๆเพราะว่าเรามีตอนตอนเรียนตอนเรียนตอนนึงที่ผมได้ทิ้งไปไม่ได้สนใจนกเลยทีนี้พอเรียนจบเรามีเวลา
อืม
เรามีเวลาเราก็ หางานเสริมทำ อะไรครับทีนี้ก็ได้เกิดเป็นเป็นอารินดาอาเซียนฟาร์มนะครับ
อืมคือการตายไต่ตามมาเลยเป็นอันดับอันดับจากที่ว่าจับที่สี่ตัวห้าตัวสิบตัวมาก็มาขึ้นเลยแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีออนไลน์แบบนี้ยังไงมัน
ครับ มันครับ ออนไลน์ก็
ต้นหมากลูกค้าจะเป็น แบบ
ตอนนั้นมันเป็น ใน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 เฟซบุ๊กในเฟซก็มีอยู่นะครับ
มีมีแล้วนะตอน
แต่ก็ มันเป็นบอกหาเทื่อนกันมาช่วงนั้นนะครับช่วงโบต้มโบโบต้มตุนหมาโบล็อกค่ายหมา
อืมอืมอืม
ทีนี้ มันคือเกิดเกิดเขาเรียกเกิดปัญหาว่าเราละจุดเกิดจุดแล้ว
อ่า
ว่าเราจะทำเพื่อให้คนเชื่อ
อ่า ก็ขึ้นมากลายเป็นอาตรงมาตั้งตัวตนประมาณนั้นใช่ไหม
จ่าย จ่ายโดยการจ่ายเฟซจริงเลยนะครับจ่ายเฟซจริงจ่ายเฟซตัวตนจริงๆเลยการจ่ายชื่อคุณเอ็กนครซี่มาตลอดนะครับ
อืมอืม อืม
จนมาตอนนี้ก็เริ่มเริ่มติดอู้คนนะครับเริ่มติดอู้คนมาเลย
แล้วก็ตอนนี้ก็เราก็ว่ามีครูเอ็กไล่ครูเอ็ก <laughs> ฝากไปถึงกันนะครับอ่าอ่าสมาชิก
มัน จ่ายครับ
เอฟ ซี ต่างไล่ก็ อ่าเล่ดีๆนะครับว่า เป็นครูเอ็กจริงหรือครูเอ็กปลอมนะครับเพราะว่าเราก็ว่ามีปลอมมาแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้พัฒนามาเป็นฟาร์มนี่ตรงนี้ยังยังเป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งไม่ไม่ไม่ใช่เป็นตัวตัวฟาร์มนะครับนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นอ่าเรียกไงว่าเป็นโรงเรียน
จ่าย อ่า
แต่ว่าคือที่พอพันนอกจะมีอีกทีเดี๋ยวจะเป็นอีก อี พี หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวครับ
ครับทีนี้ก็เป็นร้านเป็นร้านที่ว่าเราจ่ายหน้าร้านให้คนได้มาชมได้มาดูนะครับชอบแบบไหนประมาณไหนก็มีให้ทุกเกรดราคา
อ่ะ เป็นร้าน อืม อืม
ตั้งตั้งแต่รากหญ้าจนถึงระดับ วี ไอ พี ไปนะครับ
อืมเป็น
ราคาเด็กๆเด็กๆกันเล่นได้คนใหญ่เล่นได้แล้วก็มาถึงนกเก้งนกใต้เก้ง
ใช่เก้งของเด็กนี้ส่วนมากจะเป็นเน้นประมาณไม่ได้จบด้วยความส่วนตัวจบ
ไส้เก้งผมเองเอาจริงๆก็คือไส้นกดำนกดำก็คือนกที่ว่าเราใช้เก้งอยู่ในฟาร์ม
อืม
คือใช้เก้งมาคนที่จะตั้งเป็นฟาร์ม นะครับเหมือนเหมือนเป็ดบางกั้นเป็ดดำ หลายคนเคยเห็นคลิปเนี่ยเป็ดบางกั้นเป็ดดำยังอยู่กับเป็ดบางกั้นไม่ได้โอเก้งตอนนี้ก็อยู่กับอยู่กับภรรยา
เป็นบางกันนี่ยังยังอยู่ไหม อ๋ออีกตัวนึงตอนนั้นผมจำได้ตอนรู้จักเอกไม่ไม่ตัวนึงที่ว่าตายไปเร็ว เสือเลยนะตัวนั้น
มาลิ
เออมาลีเจ้ามาลี
อ่าจะมาลิมาลิ
ถ้าว่าไล่คนที่เล่นนกอาชีพนะครับอ่าน่าจะเคยได้ยินชื่ออยู่มั้งตัวตัวนี้ดังครับดังมากซึ่งเมื่อทุกตายมาอยู่ที่เอกตอนนั้นเอกเอาโตมาจากเ
ตอนนั้นน้องตั้มนะครับน้องตั้มถุงใหญ่น้องตั้มถุงใหญ่กับแบงง่ายมาอะไรเงี้ย ตอนน้องตั้ม ก็ผมมาหนกเก้งน้องก็ตั้งใจว่า ไอ้ผมมาแต่งไงผมมาปั้นได้ มันมาขึ้นฝีมือผม
อืมใช่ใช่ตอนนั้นโอ้
มาขึ้น
ตากาตับเรือไปมักตอนนั้น
ได้ กับมันสี่ห้าหก คือพื้นพื้นก็ก็คือสี่ดอกนี้เลยครับ
อืมเร็วเป็นนกตีเร็วเพลงป้า รัวแล้วก็มันเวลามันร้องมันมันหมากับ ตอนนี้นะครับมาเป็นฟาร์มฟาร์มใหญ่ของอลินดาฟาร์มอาเซียนเลยนะครับตอนนี้ปลายก้องไกร มีตัวไหนบ้างที่ว่าเป็นพิเศษสำหรับเอก
ตอนนี้ตอนนี้คุณรู้หมากว่าเปลี่ยนกันเป็นบังสโมเป็นนกที่ว่า นกจะทิ้งแล้ว จะทิ้งแล้ว
อ่าความความเป็นมามันเป็นเพื่อนนั่นเอกลม
ครับ มันนั่นเป็นนกเพียนเพียนจัดเจนเลยครับ
อืม
เพียนแล้วก็ไม่มีเบิ้ล
อ่า
ทีนี้ก็ เราจะปล่อยทิ้งแล้วนะปล่อยคืนธรรมชาติไปแล้ว
คือเล่นยังไงว่าใกล้ก็เคยเหนียวเลย
มันเป็นเส้นนกตัวมาจากเส้นนกจริงๆครับก็เลี้ยงเลี้ยงมาซับแตงจนว่า
อืม
ไม่นานก็ก็แกล้งได้ครับที่เล็กๆแกล้งก็เขาไม่เบิ้ล
อืมอืม
ไม่มีเบิ้ลกระจ้องดอกซ้ำดอก จนมาแกล้งมาเรื่อยๆมาเบิ้ลเอาตอนปีใหม่ช่วงปีใหม่ปีใหม่ขึ้นหกแปดขึ้น
อืมอืม อืม
เบิ้ลเองอัตโนมัติเลย
อืม ครับ
มาดูมาจากได้เหมือนกันเบิ้ลเอง
โอ้ มันก็พัฒนาไปนะผมตึงพัฒนามานะตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ นั่นครับ
อืมนี่ครับบางกะมออ่าพระเอกในกายของอลินนะตอนนี้นะครับนะ ผลงานล่าสุดแบบเดิมมั้งสิ
รายการการกุศลที่ไอ้ปะปูนมาส่งรอยวันนั้น
ล่าสุดนี้เลย
แต่นกตีเก้ง พันกว่าตัว
โอ้ถือว่าอยากมากๆนะครับ
นะครับ
เราว่าผมเล่นนกมาก็ผมจำได้หมากทุกตอนนั้นก็ไล่ปีเลยเดี๋ยวนกเป็นเป็นพันเนี่ยก็ไม่ถึงพันนะจำได้ว่าในกายตีตอนนั้นนะ แต่มันก็ไม่ถึงพันแต่ตอนนี้พันเลยนะ
ครับ ครับก็ตั้งเล่าจนเห็นว่าไม่มีที่จะตั้งเล่าเลยครับวันที่พายุเข้านั่นแหละ
อืม อืม อืม
แข้งฟ้า พายุไปเลย
อืมเป็นเรื่องมันผลงานทั้งหมดนะ
วันนั้นก็ ชิงซี่โดบครับชิงซี่โดบ
เบิ้ลไหม
เบิ้ลจนกูหนึ่งวันนั้นครับพอ พอถ่ายถ่ายโมมันจะมดมดมันจะติด
อืม
แต่อย่างดีที่มันมันมันจากเบิ้ลไม้กูนึงแต่คนที่ว่าจะตึงมันนั่นนะ นกรู้สึกว่าจะป้านมาเป็นโรยเลย
อืม
เป็นประมาณโรยหนึ่งแล้วแหละที่ว่าโรยหนึ่งได้แหละ
อืมกว่าจะตึงดีมานั้น
ว่าจะตึงมัน ครับ
กี่ขั้นในปีเก้าตอนนั้น
วันนั้นละเหมือนกันครับเพราะว่ามันการปรับแต่งมันผิดเวลามา เรา เราปรับแต่งตั้งแต่ช่วงสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมง แต่ว่าเราไปแกล้งจริงตอนนั้นเตียงครึ่ง
อืม โอ้คือ
กาละจี้กันเหมือนกัน
มันหลักอืมอืมใช่ใช่
กับหลักจี้กันเหมือนกันแต่ก็เบิ้ลจนถูกกันเลยก็ รอมันไม่กว่าจัด
มันสิยกเป็ดโดกใช่ไหมนะ
มันครับ
อืม ก็อยากตามกับ ฟันรายที่เพิ่งเกิดขึ้น สักนิดหลายคนนะครับสมาชิกที่ว่าเป็นเพื่อนในเฟซที่ว่าคนเล่นนกในกลุ่มนกนั้นอาอาจจะเห็นแล้วว่า
<laughs>
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับใน อ่า กล้อง ในฟาร์มอลินดาฟาร์ม เกิดขึ้นเดี๋ยวให้พี่เอกเล่าความรู้สึกปันปรือมั่งเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนะ
มันเป็นเหมือนฟันรายครับฟันราย รู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นแล้วแต่เราก็ยังเหมือนเหมือนมันยังฟันอยู่นะ
อืม
ตอนนั้นอยู่เวรที่โรงเรียนเป็นสัปดาห์อยู่เวร ก็ ว่าจะเอาแฟนโทรมา ว่าแมวเข้ามากินนกมาแล้ว
อืมตอนนั้นความรู้สึกเล็กมันรือมั้ง
ทีนี้เราก็ยังไม่ก็เชื่อนะ คงมันจะไม่กี่ตัวไม่ผือมั้ง
อืม
ใต้รูปไม้เลย
สรุปเลย
สามสิบ
โอ้โห
สามสิบบู
อืม สามสิบตัว
มันก็ บวกเป็นซี่ บวกนกเก้งนกถ่ายดาวนกจำแล้วก็ลูกนกเกมก้าว ครับ สีรุดก็รุดไปครับ
อืม
สีรุดก็ไปผลไปก็ยังเลยแต่ว่าได้กลับมาวันนั้นได้กลับมาสู้ได้กลับมาสองตัวครับ
มันกินหมดเลยว่ะมันครบตังค์แบบนี้
กินไป สิบหกตัวเลือแต่วัวครับ เลือแต่วัวสิบหกวัว
อืม
ซึ่งที่ว่ามันติดหลงมาไม่ได้ ก็ไล่ตัวมา
แมวกี่ตัวตัวตัวเดียว
ตัวเดียวครับตัวเดียวใช้เวลาสิบห้านาที
อืม
ปาดเรียบเต็มลานห้องหมดเลยครับ
อืม
นั่นแหละมันมันก็เกิดจากเราประมาทเหมือนกันเพราะว่าเรา เราใช้ชีวิตประจำวันโดยที่ว่าเราก็ตั้งแบบนี้ทุกทุกทุกวันนะโดยที่ว่าไม่ไม่ไม่การคิดว่าวันนึงมันต้องมาเจอกับเราวันนี้นะ ผมเองจะเป็นคนที่ว่านกเนี่ยตั้งเรียงพื้นไว้นกในที่ว่าลูกค้าก็จะมาดูผมจะตั้งพื้นเรียงไว้เลย คือ พอผมก้าวเว้นเนี่ยแฟน
ไม่ได้เก็บแคว้น
อ่าแฟนผมก็จะยิบอายบอกว่านกมันเยอะก็ประจำไม่ได้นะแม่บ้านผม นกมันเยอะเราก็ต้องมาจัดตั้งไว้เป็นโซนเป็นโซนไว้
อืม
ทีนี้สองโซน กวาดเรียบ
อื ตอนนั้นนะฝากเป็นอุทาหรณ์เลยสมาชิกคนที่เลี้ยงนกลงหัวจุกนะครับเลิกไม่ได้เลยจริงๆมันเป็นบทเรียนนะแต่ว่าไล่ไล่เคสที่ทุกแมวทุกหมูทุกนี้นะผมคิดว่ามันพอเทียบกับกล้องเพียงนี่มัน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 กลายเป็นว่า คนละเรื่องกันเลยมันเกิดขึ้นได้จริงๆระยะเวลาที่มานาทีสมาชิกนึกเลยว่า มันทุนเสีย มาอย่างนึงไม่ต้องตีไม่มาเลยถ้าว่ามูลราคาที่ว่า สักตัวพันสามสิบตัวแบบนี้นะไอ้นั่นยังไม่มูลราคาทางใจยังไม่ไม่เคลียร์นะ
ใช่มีนกอายุที่ว่าอยู่กับผม
อืม
อยู่กับผมอยู่สามสิบเกือบสามสิบปี
อืม
ตอนนั้นคือเราแจ้งมาตั้งแต่เด็กๆเลย ทีนี้มาหยุดแจ้งไงเขาตอนช่วงปีที่ผ่านมาเนี้ยหยุดแจ้งไง ไอ้ก็อยู่บ้านกินอาหาร เดี๋ยวเล่นในบ้านอย่างเดียวนั่นคือถ้าเปรียบเป็นคนก็คือทวดทวดก้องนก นะทวดก้องนกทวดก้องบ้านแล้ว
ใช่ ตัวก็บาง
ไม่ ไม่ได้ใกล้ไม่ได้อะไรอาการปกติแต่
คือเมื่อโบปเนียนมันไม่ใช่ราคา
มาอุบัติเหตุ
พันนี้เราเทียบนะราคาต่อว่าเป็นตัวพันมันก็มากับซึ่งยังไม่รวมคุณค่าทางจิตใจแต่ผมว่าเป็นผมมองโตนะโตไหม
โอ้นึกไม่ตั้มเลยครับทีแรก
ซึ่งกับโตพี่
บอกบอกเป็นเหมือนกันนะผมผมว่าผมเลี้ยงแต่นกแก้งจากช่วงกำตัวพอเลยแหละ
อืม
ผมหยุดก่อนว่าพอมันมาคืนมันมา
มันมามันมาถุงเดียว
ยิงจะ มันยิงสำหรับเราฟาร์มบ้านๆคนบ้านๆตัวไปนี่นะเราไม่ได้มันผมเองไม่ได้เป็นฟาร์มที่ใหญ่ตัวอะไรแต่มันบ้านๆอย่างเดียวคือ มันตุกไปมันคือมันมาเกินครับ แต่ก็ไม่ได้ตามหาเจ้ากล้องแมวอะไรครับ ปล่อยไป
จะเร็วแล้วแต่
ครับ
อันคือมันจัดมันไม่รู้เรื่องเลยมันก็ธรรมชาติของมันแต่บางก็ฝากไว้ว่าเมื่อปีพี่น้องๆที่ว่ามือไม่หรือว่ากำลังเลี้ยงนกอยู่คืออย่าประมาทนะครับอย่าขึ้นอยู่ความประมาทหรอกมันเกิดขึ้นได้ตรงเนี้ย หลายๆคนผมว่ายังไม่เกิดขึ้นที่ก็ยังดีแต่ว่ากันไว้ดีว่าแก อ่าซึ่งก็พวกเรานะครับก็ วันนี้ รายการผมเด็ดแต่ละวันวันนี้พามาเที่ยวเดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายอินเสิร์ตให้ดู มาถึงตอนนี้เจ๊คิดว่าคิดปันเพื่อกับวงการนกมั้งตอนนี้
เปนะไม่ว่าครับแต่ว่า เราเราเราได้ลงแข่งเราได้ลงทำทำสิ่งที่เรารักกันนะมันก็ จะได้รางวัลไม่ได้รางวัลมันก็ชื่นใจแหละอย่างน้อยๆก็คือ
ก็ให้ได้อก
ไปได้มาได้มีสมาชิกเพื่อนๆก็ตักใต้
มีความสุข ใช่
นั่นคือชื่นใจสุดๆเลยครับ
มิตรภาพ ก็แกออกไปพบเพื่อนพบมิตรภาพตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้มันจะไม่เพื่อนมาก่อนกับผมเข้าใจนะครับว่าหลายๆคนอาจจะ เออเพราะว่าปันนูปันนีไปเจอปัญหาในเราในเรื่องกรรมการมั้งคืออยากที่บอกว่าตอนนี้มันเปิดกว้างครับมันเปิดกว้างแบบคือเราเหลือกไปได้ เราอีเล่นแบบเมื่อว่าปันซื้อก็ไปได้เพราะฉะนั้นมันเยอะกับมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย เมื่อก่อนมันอาจเดามันอาจจะน้อยแต่ตอนนี้มีมันทุกวันครับ
อันนั้นมันไม่แปลกที่นกแต่ละมันจะน้อยลง
ใช่ครับมันไม่ไปเลยเพราะว่ามันวันหนึ่งบางที่ส้มราวซ้ำราวกันนี้มันก็ชนกันมันก็เบงนกกันไปเรื่อยๆแต่เคยจบราวในได้บันทึก ตั้งแต่นี้นะครับอยากให้พี่ฝากถึงกับเด็กรุ่นใหม่ที่ว่าอัน มาเลี้ยงนกหรือว่าอันมาเล่นนกกรงหัวจุกเนี่ย ฝากน้องๆดิ
ครับ สำหรับน้องๆมือใหม่ถ้ามาผมเจอประเภทนี้มากมายปัจจุบันผมเจอมาครับคำถามเขาคือเราจะรู้เลยว่าน้องคนนี้ไม่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงนกหรือไม่เคยเลี้ยงนกมาแน่ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่ว่าจะไปหานกสักตัวนึงจากโอคา มันก็ไม่ได้หายนะ
ใช่ครับ
กรณีโจรมันมาครับ
อืม
พยายามหาพ่อค้าที่ก็มีเครดิตมีตัวตนจริงๆนะครับอาจจะราคาสูงและราคาต่ำมันคือ มันมันเราก็อย่าไปเสียตรงนั้นนะครับนะพยายามว่าหาพ่อค้าที่จัด แล้วเราจะได้กล้องมาเมนทีนี้ฝีมือการแต่งเราก็ต้องใจเย็นเมื่อเราได้กล้องมาแล้วนะครับเมื่อเราได้นกมาแล้วเนี่ยเราต้องใจเย็น เอ่อนกมันไม่รองวันแรกวันที่สองไม่รองเราก็พยายามให้มันให้มันชินกรงเพราะนกบางตัวมัน มันไม่ได้ชินกรงนั่นนะ คือ เราต้องมีเทคนิคแต่ละคนแล้วผมเชื่อว่าแต่ละคนมีเทคนิคแต่ว่าใจร้อนไม่ได้เลยกับนกกรงหัวจุกนี้ครับใจร้อนเสร็จ
อืม
คือ มันจะพาให้เราเสียอารมณ์แล้วเราไม่อยากเลี้ยงมันไปเพราะฉะนั้นเลี้ยงนกต้องใจเย็นๆค่อยๆปรับค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับไม่นานมันก็แข่งได้อย่างของผมเองเกมเก้าผมเลี้ยงจากเกมเก้า ประมาณตอนนั้นเจ็ดเดือนเป็นบางกัน
อืม
เป็นนกที่ว่าส่งเกมลบมา
จ้า
ส่งเกมครับมาเสร็จแล้วมาปั้นก๊อบกริ่งก๊อบอะไรนี่นะครับนะใช้เวลาเจ็ดเดือนผมลงแข้งแข้งกลางเล็กไม่ลง แข้งกลางกลางที่จ้องเดิมบึ้น เดิมมันใจแล้วทุกทางแล้วแต่งก็มีทุกทางเลยเนี่ยแต่ลูกนกอ่อนๆเราจะแข้งบุกมันไม่ได้ครับ ลูกนกอ่อนๆนี่อย่างน้อยก็คือสัปดาห์ละครั้งไม่เกินสองครั้งนะนะ
อืม
ครับลูกนกอ่อนๆใช่ต้องให้เวลามานิดเพราะว่าเราไม่รู้ว่านกที่อยู่ข้างมันเนี่ย
ต้องให้เวลามั้ย
มันจะมีอายุเท่าไหร่เราไม่สามารถเลี้ยงได้บนเงาว่าเราไม่เอาตัวนี้นะเราเราไม่ได้รู้จักเข้ามาก่อนนะครับเราก็ต้องเว้น
อืม
แล้วนกเราก็ต้องไปสู้กับนกเก๋ เกิดผิดพลาดว่าเราไปแกล้งบุกเกินเนี่ยมันไปสู้กับนกเก๋หลายๆครั้งเกินเนี่ย มันก็โดดได้เหมือนกันครับมันโดดแล้วทีนี้มันจะเสียทุนแบบว่าต้องมานั่งปรับแต่งอยู่
อืม แต่งยากครับเพราะบางบางตัวพอว่าโดนเลยมันก็ ไม่ขึ้นอีกเลยก็มี
นั่นครับ
ถ้าว่าบางตัวที่ว่าไปพบนกริกกลาโดดแล้วก็คนไม่มันฟื้นขึ้นมามันก็อย่างดีครับแต่ตัวก็บางตัวคือแม่นอนาคตไปเลยครับกลายเป็นนกชายคาไปเลยก็มีครับ
มัน มันไม่ไม่เหมือนกันทุกตัวเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ละตัวแต่ละนิสัยมันก็เหมือนคนนั่นแหละครับเหมือนคนแต่ละคนกันนิสัยเขาก็ไม่เหมือนกันอาจจะคล้ายกันแต่ไม่ถึงกับเหมือนกันทุกคนก็ต้องมีข้อที่ว่ามันไม่ดีข้อที่ดีนกก็เหมือนกันมันก็ต้องมีข้อที่ดีของมันเราต้องจับให้ได้เพราะนกมันเป็นสิ่งละเอียดอ่อน ถ้าเราจับจิตทางนกเราได้นิดเดียวนี่พลิกชีวิตนกเราได้เลยนะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณบิ๊กที่ว่ามาให้ความรู้มาแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงนกสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มหัดเลี้ยงหรือว่าอยากจะดูเทคนิคอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวอาเบกอ่าฝากช่องทางการติดต่อครับเพื่อว่าใครสนใจปรึกษา
ครับ ช่องทางการติดต่อจะยึดหลักอยู่ที่ในเฟซนะครับ
อืม
ช่องของเฟซของครูเอ็กอลินดาอาเซียนฟาร์มแล้วก็มีเฟซภรรยาผมกจิราพรอลินดาอาเซียนฟาร์มจะมีอยู่สองเฟซนะครับจะมีอยู่สองเฟซตอนนั้นคือภาพของแฟนผมนะครับภาพของผมหนึ่งภาพคือ
อืม
จะไม่มีภาพอื่น
เลยดีๆนะ
อาจจะจุดของผมเองจนว่าจะลั่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนผมจะยืนใต้รูปอันลั่งเป็นรูปโปรไฟล์ตลอด
อืมอืมเจ้าใจโปรไฟล์นั้น
มัน
ซึ่งร้านถ้าว่ามันอ่าเป็นเป็นวีอยากจะมาเยี่ยมชมร้านมาเล่ร้านนี้อยู่ตั้งอยู่ที่ไหนคนเดียว
ร้านตั้งอยู่ฟาร์มเลยตั้งอยู่อำเภอบางขันนะครับถ้าว่าคนห้าใน
ครับ
Google Map เราพิมพ์อลินดาอาเซียนฟาร์ม
ขึ้นไหม
จะขึ้นตีร้านนะครับจะขึ้นตีร้านแล้วก็
อ๋อขึ้นเลยไหม
เช็คก่อนระยะทางกันเลยได้แต่ถ้าพิมพ์อลินดาอลินดาฟาร์มเฉยๆมันจะพาไปที่ฟาร์มแต่ก็ไม่ลงกับไม่ปรื้อเปล่าฟาร์มกับร้านก็คือไม่ไม่ได้ไกลกัน
อ๋ออยู่แก่ๆนะ ก็ตัวจะคล้องได้กับตาลงได้จะคล้องไม่รับ
มันครับ
<laughs> ง่ายๆครับ
มีมี มีมาจากไกลๆก็ช่วงด้านก็เหมือนกันครับบางทีก็มาจากหาดใหญ่แบบนี้
อืม
ว่าควรว่า
อืม
ควรน้องงมา
แต่พูดถึงหมาง่ายไหมเพราะมันติดไอ้ถนนใหญ่เลยกับไม่ได้ค่ารอยได้ครับถ้าว่าเป็นเป็นตัวรางนะครับ
มาบางคู่ อ่าเส้น เส้น ถุงส่งไอ้ถุงส่งบางขั้น
อืมจะหนู
อยู่ติดถนน
บอโล
อ่าเส้นบ่อล
บอโลลำทับ
บ่อลอตับ
อ่าบอโลลำทับ
อ่า
นะครับกาอยู่ติดถนนเลยอยู่อ่าก่อนนี้ถึงปั๊มปตท ลำเนา
มันปตทบางขั้นเลยจุดเดียวมีปั๊มเดียวที่อำเภอบางขั้นคือปั๊มปตท
อ่าใช่ครับ เดี๋ยวกว่ามือจะเป็นปลายเยอะเลยเดี๋ยวผมจะอ่าอินเสิร์ตร้านครับหรือว่าถ้าว่านี่ก็โทรมาตามก่อนนะเบอร์ตัวได้ครับพี่
ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สามแปดสามห้าหนึ่งนะครับ นั่นคือเบอร์เบอร์ของผมโดยตรงสามารถโทรได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นนกไก่ นกไก่ผมดูแลให้หลักไก่พี่มียาอะไรดีๆผมแบ่งปันให้พี่ไม่มีการกระจาย
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกกาหรือว่าไม่เป็นลูกกาไม่ต้องไปซีเรียสจุดนั้นนะครับนะ
อืม
ผม
ลองมาเลยเพื่อมิตรภาพครับ
กับมันดูแลให้พี่
ถ้าว่าป้านไปป้านมาไม่มาซื้อไม่อันได้ก็เวะมากินกาแฟได้
นั่นครับปลานกมาเที่ยวก็มีอยู่เรื่อยนะครับนะปลานกมาเที่ยวลูกค้าผ่านมาจากภูเก็ตก็แวะเอาแควนนกปักรถกินกาแฟก็ยินดีต้อนรับเสมอครับยินดี
อ่า อืม ครับก็
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้านะ
อ่า
คือไม่เป็นลูกค้าไม่เคยสื่อใกล้กันแวะได้ครับแวะทำความรู้จักกันได้
อืม ครับการสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวกาพอประมาณก่อนนะครับขอบคุณสำหรับความรู้และการแชร์ประสบการณ์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมในฟาร์มว่าฟาร์มของอลินดา
ใช่
มีโพปั้นแม่ปั้นปันปื้อมั้งเดี๋ยวจะพาไปชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามอลินดาฟาร์มอาเซียนหน่อยกันแล้วก็ฝากติดตามรายการของแบทแต่ละวันด้วยเดี๋ยวตอนนี้ก็ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวก็อยากไปเลยนกไปเยี่ยมชมอ่าร้านสักนิดนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับกวเจนนะครับสวัสดีครับ
คือว่าชีวิตมันสวย มันตาย